คนวันนี้นะคะชมพูนะคะจะ อยู่บ้านหลังใหม่นะคะเปิดแอร์นอนกันนะคะชมพูนอนบนเตียงส่วนตาก็ทำงานนะคะ ก็คือวันนี้ชมพูไม่ได้มาเปิดคลิปเลยหลายนานมากเลยนะคะเดี๋ยวชมพูจะให้ดูตานะคะ ตาทำการบ้านอยู่ค่ะ นี่ชมพูเรียนศิลปะ แล้ววันนี้ชมพูนะคะไม่ได้มาเปิดคลิปตาชอบเปิดคลิปมากเลยใช่ไหมตา เห็นไหมคะตายังบอกว่าใช่แบบนี้เลยก็คือ วันนี้ชมพูมาเปิดคลิป คนเดียวเดียวเดียว แล้ววันนี้ชมพู มา วันนี้ ตาก็มาด้วยนะเพราะว่าวันนี้ตาเนี่ย มาเปิดคลิปนะคะ ตาชอบเปิดคลิป ตาขี้โม้มาก ใช่ได้อะ เจ๋งอะทุกคน แล้ววันนี้ชมพู่ไม่ได้มาเปิดคลิป นี่ หมอนเน่าพี่เคสนี่หมอนเน่า <laughs> เหม็นมาก หมอนเน่าพี่เคส <laughs> เอาหมอนเน่าพี่เคสมาเล่น เดี๋ยวชมพู่เก็บหมอนก่อน กดที่นอนแล้ว Oh no! นี่พี่มอม สวัสดีก่อนสวัสดี นี่นะคะมอม นี่ก็คือมอมบ้านเรานี่ค่ะมองมาใหญ่เลย เห็นไหมคะทุกคนว่ามอมดื้อแค่ไหน นอนด้วยอ่ะ บู เห็นนอนด้วยนะคะ เนี่ย ก็นอนด้วย นี่ก็นอนด้วยนะคะ ให้มอมนอนบนเตียง <laughs> แล้ววันนี้ชมพู มา A B C D E F G แล้ววันนี้ชมพู มาหาพี่หมอมนะคะนะคะ นี่พี่หมอมกินน้ำอยู่ มอม กินน้ำหกเลยนะเราเนี่ย นี่ค่ะมอม น่ารักมาก น่ารักไหม นี่คือกล้องของเรานะคะ เด็ดจ้ามาก นี่นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่แดดจ้ามากเลยนะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวจ้าจะออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าแม่ไม่ให้ออก แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ก็คือวันนี้ชมพูหนุ่มน้อยซับนะคะ แล้ววันนี้ชมพูกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ